อันนี้เขาเอิ้นนี่ล่ะเขาเอิ้นบอก ทุเรียนละบัดเนี่ย มาเจอแล้วบัดเนี่ย ทุเรียนกำลังออกดอกก็มีครับพี่น้อง นี่หน่วยน้อยๆเออเฮ้อ ลักทายก่อนเลยบัดเนี่ย นี่ครับ อ่าหมากน้อยมัน เนี่ย อืมหมากน้อยตอนนี้ยังบ่ทันเจอคน พ่อบ้านกำลังตัดหญ้าอยู่ครับพี่น้อง
อืม
เขาได้เฮ็ดเฮ็ดบ่
จ้า
อ๋อ
เฮ็ดลงเฮ็ด
อ๋ออ๋อ
จ้า
ครับผม ซื้อร้านอย่างเนาะอันนี้ พี่น้องตอนนี้ก็สิแวะหา หมู่กันเนาะ แวะหาบ่แม่นหมู่ดอกคนหูจักกัน นี่เลย อยู่ติดกับปั๊มน้ำมันตรงนี้พอดี เข้าไปได้บ่ล่ะ เข้าไปได้มันออกบ่ได้ด้วยล่ะ
อ๋อ
มึนตุลุยตุลุยแล้วก็บ่ไหวเลย เขาจำจะได้บ่
โอ้ยเป็นที่จังหวะ
นี่
เอา
อย่านั่งใต้เพียงย่าเลย ไหนอ่ะ
ดิแจ
ใต้เพียงย่าไหม ใช่ไหม
ใช่
ใช่ กันไม่ใต้เพียง
เขาออกรถใหม่ติ จะบ่ออกไปจักเที่ยเขาก็บ่ฮู้แล้ว รถผู้ใด
เอาเว้นย่ามาด้วยลูกเว้นย่า
ไหนไหน
อยู่ข้างบนข้างบน
ครับตอนนี้เข้าไป อ่า ไปเบิ่งที่ว่าวิธี วิถีชีวิตของคนเทิงดงเขาเฮ็ดอิหยังกัน มันก็เป็นแต่อยู่เนาะอากาศมันก็โอเค อากาศเย็นสบาย นี่เขตนี่ เข้าไปเลยไป โอ้ บับบับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาไม่กัดหรอก อืมไม่ต้องกลัวหรอก เอาบ่ไปทางหลังบ้านบ่ โอ้อยู่นี่บ่ <laughs> หลังบ้าน โอ้ เป็นตาอยู่ตัวนี้
อ้าเป็นลมเป็นอย่างพัดมา
เออ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้าน้องเพลงสวัสดีจ้าดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อันเฮ็ดสมหมูไปขาย
ดิ
อืม
จ้า
โอ้ยบ่ฮู้สูตรเนาะบ่ฮู้ไอ้
อันบ่ฮู้ไปไหนแวะเข้าไปอันนี้บ่ทันได้เมียนอีหยัง
นั่นเนาะ เออ
เฮ็ด
เป็นยัง
เฮ็ดอีหยังได้ล่ะ เออ
อันเฮ็ดไว้เข้าไป แต่ถอดรองเท้าอยู่ในหนึ่งบ้านมันมาทันแล้ว
ไปเบิ่งทั้งหลังบ้านครับพี่น้อง โอ้ ได้เข้ามาเยี่ยมมายาม คนหูจักกัน โอ้โหอันนี้เขาเอิ้นนี่ล่ะเขาเอิ้นบอกทุเรียนละบัดเนี่ย มาเจอแล้วบัดเนี่ย ทุเรียนกำลังออกดอกก็มีครับพี่น้อง นี่หน่วยน้อยๆเออเฮ้อ ลักทายก่อนเลยบัดนี้ นี่ครับ อ่าหมากน้อยมัน เนี่ย อืมหมากน้อยตอนนี้ยังบ่ทันเจอคน พอบ้านกำลังตัดหญ้าอยู่ครับพี่น้อง บักทุเรียนพูดล่ะ เออ โอ้เยอะตัวเนี่ย เป็นขัวเป็นพวงเป็นพวงอยู่ ครับไปเบิ่งทักทาย เราเห็ดเห็ดพูน เอ่อทั้งพูนก็สิเป็นเห็ดครับพี่น้อง เอ่อเราเป็นโรงเห็ดเห็ดเห็ดน้ำ อืม ว่าสิเข้ามาเล่นน้ำแต่โดนแล้วบ่ได้เข้ามา อันทั้งพี่ก็สิเป็นป้ายอย่างของเจ้าอื่นเนาะ อืมเนื้อที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างบ่หลาย อืม พุ่นน่ะ คือ ตอนแรกก็ปลูกต้นอันนี้แก้วมังกร แล้วมาปลูกต้น บักทุเรียน นี่ต้นทุเรียนปลูกทุเรียนแซมครับพี่น้อง พูนเป็นแถวยาวเลย โอ้เยอะตัวนี้ เยอะเยอะเยอะ เยอะมากๆเลย อ๋อสวัสดีครับ <laughs> จำผมได้บ่เนาะบัดเนี่ย <laughs>
มาแต่ไส
มาแต่แก่งข้อพุ่นล่ะ จำบ่ได้บ่
ก็ขับพายขับพายอยู่
หืม เอาจำยายอำได้บ่ล่ะ
โอ้
<laughs> มาเล่นมาเล่นมาเที่ยวเล่นเออคนน่ะยายอำอยู่ในบ้านพุ่นน่ะ
เด้
เอออันนั้นเป็นหยังน่ะ
ทายสาร ทายสารคดีบ่
แม่น มีเฮ็ดหยังได้เนี่ย
มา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 
หืมเฮ็ดนั่นได้เด้
ส่วนมากก็ปลูกทุเรียนปลูกโรงเห็ด
ก็ยังว่าเห็นทุเรียนเอามีหมากแล้ว
เออไปกินไว้แล้ว
เอาหมากมันออกหนานนี่บ่
ก็จะไปถามเรื่องหนูเรื่องหัวใจแล้ว
หนูตอนนี้บ่บ่บ่เฮ็ดแล้วบ่ไหวสู่
เด้
อ่าสู่อืมต้นทุนบ่ไหว
อืม
แม่น
ต้นทุนสูงกว่า
ลงทุนสูง ครับ อ๋อบักทุเรียนอันอีต้นนี้ปลูกจักปีแล้วเนี่ยสองต้นนี่ไหม
นี่คือปีห้าปีมาเบิ่งลง
สี่ห้าปีบ่ อืม
ปีปีที่ห้าย่างปีที่หกย่าง
เออ แนะนำเนี่ยนะอันซื้อหยังเนาะพ่อใหญ่ซื้อหยังเนาะ
ไอ้ไปเงี้ยท้องร้อนแม่ปายอมแม่ยอม
เออท้องล้วน แม่ย่อมเนาะ
เอออันนี้คาดว่าคือที่ติด
อืม
เห็นว่าปีนี้ติดอะไรเนี่ย
เออเพิ่งเพิ่งปีนี้บ่หรือว่าจังได
นี่ปีปีปีแรก เห็นมันอันนี้อันนี้คือมันออกนอกฤดูปกติฤดูของมันที่แท้จริงมันร่วงเบิดแล้ว
อ๋อ อืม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 
อันนี้พอพอร่วงเบิดตอนนี้มันใส่ปุ๋ยมันพอพอใส่ปุ๋ยปุ๊บ
อืม
ก็เกิดออกดอกขึ้นมาอีกว่าเลย
เหรอ
อะไรกลายเป็นเป็นเป็น
เป็นนอกฤดู
นอกฤดูแถวนี้นอกฤดู
เหรอ อืม
เห็นป่ะเนี่ย สังเกตมันนี่ติดนี่
มีมีพิเศษอันไหนบ่มีอันอันอ่า
อันนี้นอกฤดู
เออ
คาดว่าจะติดหลายเดี๋ยวนี้คือที่เป็นสิบอยู่
จักปีนะจักปีนะ
อันนี้ปี ปีปีห้าเวลาปีที่หกปีย่างนี่ละ
ปีนี้ปีที่หกที่ย่างเขานี่
ประมาณนี้คือว่าตั้งใจมาปลูกพร้อมๆกับบ้าน
อ๋อพร้อมๆที่มาอยู่เลยดิ
เพราะว่าจะมาอยู่เลย
อืมอืมอืม
อันนี้
พุ่นน่ะต้นน้อยอันนี้ก็ได้จักจัก
อันอันนี้หลังอยู่อันนี้ประมาณสองสองปีสามปี
ประมาณสองปี
สามสองปี
อ๋อ
แต่นี่ไปย่างกันบ้าง
อืมอืมไปไปไปแต่ว่าอันต้นอันนี้นี่แหละต้นแก้วมังกรนี่ปลูก
แก้วมังกร
ปลูกนานแล้วยัง
แก้วมังกรเนี่ยปลูกประมาณสามปีแล้วสองสามปีแล้ว
อืม
มันแท้เลย
เอาอันพ่อใหญ่ท้องล้วนนี่ปลูก อืมปลูกต้นทุเรียนนี่จักปีเออจักจักจักต้นเนี่ย
เดี๋ยวนี้ประมาณร้อยร้อยยี่สิบกว่าต้น เดี๋ยวนี้ทั้งหมดนะนะ
อ๋อ ที่จักไรครับ
มีสามไร่
ที่สามไร่
สามไร่กว่าเนี่ย
เออ
อันนี้ปลูกอันนี้ปลูกมันเร็วๆเด้นะ
เหรอ
เพราะฉะนั้นโดนปลูกประมาณหกสิบเดือนแล้วเนี่ย
ประมาณหกเจ็ดเดือน ตอนนี้ก็เข้าฝนพอดีเนาะ โอ้ ก็หมายความว่าปลูกบักทุเรียนนี่ พอมันได้ผลปั๊บก็จะเอาโละตัวนี้ออกติ แม่นบ่โละแก้วมังกรออก
อันนี้มันมันเขาสามารถปลูกซ้ำได้จากเมื่อก่อนเนี่ยมันมันมีมันมีผลกระทบ
อ๋อ ครับ
บ่มีปัญหากับทุเรียนเพราะว่าทุเรียนมันยืนกินจริงๆนะ
อืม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 
มันจะคุ้มเลยเริ่มเริ่มต้นเดือนได้ต้นเดือนก็จะได้มากิน
ป้าดบักสีดาไหม โอ้โห
ดูดู
ดกคักแท้
ขนาด หายไปครึ่งนึงก็ได้นะ
โอ้พันหยังเนี่ย
ไล่ไล่เม็ดไผ่สดาไล่เม็ด
ไล่เม็ดป้าดโถ
บ่มีเม็ด บ่ได้มีสารอย่างใดบ่ได้ฉีดยาใดสิปล่อยธรรมชาติ
เออ ครับพี่น้องคือบ่ได้สารบ่ได้ใส่สารอีหยังเลย
บ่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 
อืม
แล้วก็บ่ได้ปลูกว่าขายปลูกกิน
ครับ
ปลูกกินกันเลย
เออเข้าใจเนาะครับนี่คือ อันนี้เขาเอิ้นว่า ปุ๋ยคักๆเลยเนี่ย แม่นบ่ปุ๋ยคือว่าปุ๋ยเถ้าน่ะ
เขา
เออปุ๋ยเอ่อเถ้าไฟ อืม โอ้ทีสามไร่คือมีเยอะแท้
สามไร่อันนี้สองไร่กว่าอันนี้ไปเขาอีก
เออ
สามไร่
ครับ
สามไร่กว่า
โอ้
ได้บ้านตัด
ป๊าดโถ
อันนี้ปลูกได้ เนี่ยเดือนที่สอง
อ๋อปลูกปลูกแซมเรื่อยบ่
ปลูกซ้ำได้
อืม
ที่แรกว่าที่แรกว่าเขาบอกว่าเอาระยะห่างแปดเมตรเก้าเมตรมาจากไกลๆเนาะ
อืมอืม
ตอนนี้ไม่คิดไปเขียนว่าเราเอา ทุเรียนมันก็บ่ใหญ่เป็นไหนจอแล้วขยับขึ้นไป
อืม
ขยับลงมาให้มันเหลือสี่เมตรห้าเมตร
อ๋อ
เอาสั้นนี่ใหญ่พร้อมกันละนี่เห็นที่เขาบอกมามันบ่ห่างเก้าเมตรแปดเมตรเก้าเมตร
ครับ อืม
หนึ่งสองสามสี่เนี่ย
เป็นพันธุ์อิหยังครับ
ส่วนมากจะเป็นหมอนหมอนทอง
หมอนทองส่วนมากเป็นหมอนทองเนาะ
หมอนทอง แล้วก็มีหมูซัมซิงอยู่สองสามตัวชะนีก้านยาว
เอออ๋อ
หลายล้านหลายล้าน
ก็ต้องก็ต้องเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะสิไปเอาอย่างเดียวก็บ่ได้เนาะ โอ
นี่เขาเดี๋ยวนี้เขาก็ได้
้ ดินมันก็ดีเนาะดิน
ปีกว่า
ตอนนี้ที่เป็นอันอำเภอแล้วเนาะ
นี่ปีกว่าเขาวางกันละเขาวางกัน
เออ เป็นแล้วเป็นอำเภอแล้ว
เขาวาง
กำลังติดกำลังตั้งอยู่ อำเภอลำปะทาว
เขาวางกันปี
ครับ มีอยู่สี่สี่ตำบล ปุ่นระบบน้ำ
เนี่ย
น้ำนี่เอามาแต่ไสเนี่ย
ธรรมดาแล้วดีเด่น
อ๋อเป็นน้ำบาดาลนี่น้ำบาดาล
ธรรมดาก็เป็นประปาบ้านนี้
ครับพี่น้อง
ให้เป็นสองระบบทางแยกกับประปาบ่บ้านกับบ่แซง
อ๋อ
ถ้าหัวต้นไม้ถ้าหัวต้นไม้หลายๆที่ใส่น้ำบาดาลเจ้าของ
เป็นสองระบบ อันนี้เขาเฮ็ดหยังครับเนี่ย
อันนี้ก็ปั่นเครื่อง
อ๋อ
ปั่นบอก
อัดอิฐบล็อกเนาะ
อืม
อืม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 
อืมอันนี้ละ
โอ้
ตามบ่
ใบเขียวกุ๊บเลยเนาะ
อันนี้ภูมิมณีตัวนี้ภูมิมณี
เหรอ
ก็จากกลางในนี่คือภูมิมณี
ราคามันมันสิต่างกันจังได ตัวใดแพงกว่าเขาหมด
อันนี้การเงาการเงาเลย
อ๋อเนี่ยก้านยาว
อันนี้กัน
ตัวนี้เหรอที่ว่าเอิ้นว่าแพงที่สุดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออก้านยาว
แต่ว่าถ้ามันเป็นหน่วยนี่ตามไปตามที่พี่เบิ้งน่ะ
ป๊าดพี่น้อง
ต้นหนึ่งน่ะบักสามสิบสี่สิบหน่วยเลยเด้
อืม
ขึ้นไปก้านคุ้มไปเบิดเลยมันก้านยาว
ก้านยาวนี่มีจักต้นอ่ะ
ก้านบางยาวมันมีหนึ่ง เออสองสองคนนี้
อ๋อ
สาม
มีสองสามต้น
สามต้นไป
เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มก้านยาวขึ้นอีก
ที่เพิ่ม
อ๋อ
อ่ามูซัมติง
อืมอืมอืม
มูซัมติงมันน้อยน้อยดก
ครับครับ
ซัมติงเลย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยอันเคมีเลยว่าติ
อะไร
อัน ต้นไม้แหมต้นทุเรียนนี่แหม
ผมพูดถึงเลยใส่อยู่ใส่ก็ใส่ส่วนมากมันจะที่แรกใส่ปุ๋ยกล้วยใส่ปุ๋ยคอกเคมีนะ
อืม ครับครับ
มันต้องต้องที่เป็นล้าไหม
เออ
มันต้องที่เป็นโรคอะไรมาใส่เคมี
เหรอ
ก็เลยต้น
เอาอันอันนี้อีหยังเนี่ย
มาไฟ
บักไฟโอ้นี่บักไฟก็มี
มาไฟ
หลากหลายเนาะ
มาไฟมาไฟ
เพียงแต่ว่าบ่ยอดเขา
มาไฟ
<laughs> บ่งามคักเนาะ เบิ่งภูมิแล้ว
ตามมา
พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้มา
อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
อืม
ธรรมชาตินี่ธรรมชาติดี
มันเป็นสมกับชื่ออัน
อืม
เอ่อเทิงดงท่าบักไฟเนาะ
อันนี้เงาะอันนี้เงาะลำไย
เอออันนี้เงาะ
อันนี้เงาะ
แต่ว่า
เขาบอกเงาะอยู่แล้ว
อืมแต่ว่ายังบ่ทันได้มีหน่วยเนาะ
ยังไม่ได้มีหน่อย
เออเดี๋ยวสิรอพี่น้องเดี๋ยวรอ รอให้ได้หน่วยกินก่อน เอออันนี้ก็เงาะคือกันติ
อันนี้เงาะคือกัน
อ๋อ
อันนี้มะม่วง
ครับ
แต่บางม่วงนี่ พวกใครมักว่าจะไปย้ายนั่นมักเจ้าของเจ้าของคนมักมาฝาก
อืม
เพราะเนี่ยอนาคตอาจจะตัดให้ไปปลูกทุเรียนแทนสวนเลย
แม่น อันพุ่นอิหยังอะลำไย
ลำไย
ลำไยมีจักต้นเนาะ
แล้วก็ใต้หน้า
โอ้ลำไยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าหกต้นพูน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดต้นแปดต้น
แปดต้น อืม บักลำไยได้กินหน่วยยัง
ไปกินแล้วครับแต่ว่าปีนี้ปีแรกบ่บ่ดกปานใดแต่ว่าปีหน้าคิดว่าสิดกอยู่
เออ อืมๆๆๆ
ขนาดน้อยหนามันดก
ครับ โอ้ เข้าท่าตั่วล่ะ
อืม
นี่ล่ะอีกบ่กี่ปีนี่รอรับเงินอย่างเดียวเลยเนี่ย <chuckles>
แต่มันจะไปได้ตามเป้าบ่จังว่า
เออ ผมก็คิดว่าได้อยู่ เพราะว่าเห็น เห็นหมากน้อยมันแล้ว ผมเข้ามา เอ้า อันนี้มันหมากมัน มันคือยังมีหน้านี้ <chuckles>
มันบ่ออกนอกฤดูเลยนะว่าผู้ใดมาเบิ่งมัน
อืม
ออกนอกฤดูเป็นมาได้จั่งใดปกติเขาไว้หมดแล้ว
เออ เขากำลังเริ่มวาย อันนี้ก็เริ่มออก เออ
เออ
ผมก็ ผมก็งึดคือกันล่ะ
โอเค
เออแต่ว่าบ่มี
นี่เขาเฮ็ด
บ่มี อั่น วิชาอิหยังพิเศษพิเศษบ่ หรือปลูกธรรมชาติเลย
ปลูกธรรมชาติที่แรกนี่เฮ็ดหยังเป็น
เออ เออ
อาศัยว่าประสบการณ์เบิ่งผู้นั้นแหน่เบิ่งผู้นี้แหน่
ครับ อันนี้มันหยังเนี่ย โรง โรงเห็ดตั่วเนี่ย เห็ดอิหยังครับเนี่ย
นางฟ้านางโล
เห็ดนางฟ้า นางฟ้านางโลมพู้นน่ะ ครับ อันนี้หมดอายุแล้วติรึจั่งใด
อันนี้อันนี้มันค่อนข้างจะเบิดแล้วอันนี้มันหกเดือน
อ๋อ
หกเดือนเข้ามาแล้ว
ครับ ๆ ๆ
แต่อันนี้มาใหม่อยู่แต่ยังเก็บไปแล้วมื้อนี้ได้หลายเลย
อืม มื้อนี้เก็บไปแล้วเนาะ
เก็บไปแล้วอันนี้ละอันนี้มาใหม่เนี่ย
โอ้ ครับ
พัน
อันนี้เก็บไปแล้ว
อันนี้เก็บไปแล้ว
อันนี้ยังน้อยอยู่ ยังบ่ทันได้เก็บเทื่อ
อืมนี่กำลังปอกกันได้แบบนี้แหละ
อืม ก็พอไปพอมาอยู่เนาะ ก็เฮ็ดหลายหลายอย่างครับพี่น้อง
ร่างกายยังสิเราไปซื้ออยู่เนาะชีวิตผู้เฒ่าไหม
อืม ครับ
ไว้เกษียณไหม
เกษียณแล้วเนาะ
ไว้เกษียณเลยดิ
อืม
เดี๋ยวการยาวอันนึงอ่ะเดี๋ยวการยาว
อ๋ออันนี้ก็ก้านยาวติเนี่ย
การยาว
คาดว่าอีกจักปีเนี่ย
ก็น่าจะเกินสามปีไปได้กินหน่วยอ่ะเออ
บ่น่าเกินสามปีได้กินหน่วย
แมนแมน
นั่นล่ะ
ติดตึมทันทีเลยขั้นสามปี
เออ
ถ้าขึ้นพร้อมกันนี่เขาว่าพอได้อยู่
อืม พอมาอีกจักมื้อ จักมื้อถึงมื้อนั้น อยากเห็นเนาะ อยากเห็นมื้อนั้นเนาะ
มาเบิ่งที่ติดต่อที่ไปใส่มาเบิ่งกับแบบนี้
เออ อันนี้ก็อันใหม่คือกันติ
อันนี้อันใหม่นี่ก็
อ๋อ ครับ
นี่ก็พันกว่า
อันนี้ อันนี้พันกว่าบ่ สองข้าง ข้างละห้าร้อย
หมายความว่าอันนี้พันอันนี้พันก็สองพันกว่า
อ๋อ แต่ละกระโจมเนาะ
อืม
พู้นกำลังจ่อดอกอยู่เต็มหนึ่ง
กำลังจะลงสิลงอยู่กำลังบัดนี้เจ้าของจะมา
ครับ
ซื้อเข้ามาเจ้าของที่เฮ็ดเอง
เก็บทุกมื้อบ่ครับเนี่ย
เก็บทุกมื้อ
อืม
ถ้าเฉลี่ยละมื้อละสี่ร้อยห้าร้อยบ่ขาด
เก็บได้ประมาณจักเดือน
หือ
เก็บได้ประมาณจักเดือน
เจ็ดแปดเดือนพุ่นล่ะส่วนได้เผลอๆ
ติ อ๋อ โถ
เป็นปี
ผมคิดว่าเก็บได้อยู่ประมาณสามเดือน
โอ้รักได้เก่งเลยดิ
อ๋อ ก้อนละจักบาทครับ
เก็บมาก้อนละก้อนละแปดบาท
แปดบาท อ๋อ
วันนี้เจ้าของจะปั้นเองเนี่ยกำลังขึ้นสั่งลง
อืม ๆ ๆ
คุยเฮ็ด
โอ้น่าสนใจเนาะ น่าสนใจ
มาลองเฮ็ดเอง
จ้ามันมารับไปขายรถ
อืม
ทุเรียนจ้ะ
น่าสนใจ
มาลงเองที่ปั้นเองมันต่อไป
ตัดหญ้ามาทันแล้ว
อืม อันนี้อีหยังเนี่ยอันเพียงเอามาให้หยัง
โอ้ยแต่แรกอันนั้นมาปลูกแล้ว
อบไก่
หน้าหน้าร้อนหน้า
วันนี้มันอันนั้น
<laughs>
เอามาปลูกอันนี้เม็ด ปลูกต้นไม้เนี่ยตา
แต่ว่าหน้าร้อนต้องปลูกต้องปลูก
อืม
เพราะว่ามันร้อน
อืม
ลงทุนมาซื้อไว้เท่าเดือนเนี่ยที่นี่
ซื้อที่แรกก็แพงดอกซื้อแสนหกเดี๋ยวนี้เขาให้หลายล้านแล้ว
เนี่ย
แม่น
โอ้ยจังได๋สิมีปัญญาเนาะ <laughs> จังได๋สิมีปัญญาเนาะแต่ว่าหลักล้านนะ
ซื้อที่พาไปซื้อเจ้าที่จัดโลกขาย
ฮะ เหรอ
สามแสนที่ถนนดำ
ประมาณเท่าไหร่อะ
ต้องแต่ว่าต้องหาคนไปอีกสี่หาคนค่อยๆ
ไร่ละสามแสน
ให้ละสามแสน
เขาเอารถ
มาเอาเนี่ยมันที่เป็นอำเภอยาม
เมน
อีหลี
อำเภอลำปะทาว
แมน ที่เป็น
เขาตั้งแล้วตอนนี้เขานี่อำเภออยู่บ่ไกลนะอยู่เนี่ย
แมน
เอออยู่อยู่ใกล้เนี่ย
อันผู้สองสั้นเนี่ย
แมนนี่แหละอยู่ระหว่างอันอ่าผู้เออผู้สองชั้นคือผู้สองชั้นเนาะ
ผู้สองสั้น
เออ
แต่ว่ามาหาซื้อเอายามเขาบ่ต้องเอาลายดอกจากไรนึงเจ้าที่ปลูกได้
ตรงระหว่าง
สิบต้นอยู่ ปลูกเอาอันนี้เจ้าได้ซื้อเพิ่มบ่
อืม
บ่ แปลงเดียวเลย
แปลงเดียวสวยแท้ๆที่ไหม
ป้าดมันบ่แม่นหยังตะกี้พ่อใหญ่ คิดว่านะพ่อใหญ่ล้วนมาทางพวกสันได้รอดเข้ามามันหกหลายน่ะ
อืม
แต่ว่าอุ้มหยังต้องอุ้มหยังเพื่อที่แปลนได้จังซี่
อันนี้ดินนี่คือดินเดิมเลยบ่
แม่นยืนเพียงกันเลยน่ะที่งามอีหลี
อู้ ครับพี่น้องเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ
ไปไทยออกทุเรียนแน่
<laughs> เออเป็นตาอ่อนซ้อนได้ถ่ายอยู่ได้ถ่ายอยู่เดี๋ยวที่เข้าไปถ่ายใหม่อีก
ไม่ใช่มัน จ้า
หูซื้อว่าบักทุเรียนนอกฤดูไหม
มาไปไทยเอาแก้วมังกรมาพี่เอาแก้วมังกร
ครับไปไปไป
โอเค นี่ที่มันเป็นป้ายฉีดเลยด้วยเนี่ยเปลือกมันต้นมันกำลังงาม
ไปไหน
เจ้าเนี่ยพ่อใหญ่นี่ฉีดอันทางใบมัน
เออ
ทางใบมันที่นี่เขา
อันนี้มันต้นอหย่างขนุนคือต้นอหย่างเนี่ย
ต้นหมากลำไยต้นหมาก ทุเรียนวะ
ที่มันล่มเนี่ย
โอ้อันเนี้ยที่ไม่รู้จักต้นนี้ต้นหมากลำไยต้นต้นแดง
อ๋อ อ๋อมักแดง
มาไทยแก้วมังกร
เออ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ้งพุ่นน่ะอำ เบิ้งบักอันบักสีดาพุ่นน่ะ
อ้าวก็จังว่ามันบ่ได้ฉีดอันผ่านฉีดยาด้วยนั่น
โอ้
เก็บกินแล้วถ้า มันบ่ฉีดยามันเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติแท้ๆ
มันมันบ่มันบ่แมงเด้มันหน่วยบ่งามซื่อๆเก็บกินเลย
อืม มักสีดามักฝรั่งครับไล่เม็ดครับ
จ้า
โอ้โหอ่อนซ้อนไหม
เม็ดน้อยหน่อย
จนว่า ลูกดกเอาจนว่าอันต้องค้ำไว้เนาะ <laughs> ต้องค้ำไว้โอ้ ถ้าบ่ค้ำบ่ได้เลยบ่ค้ำหักเลยเนี่ย โอ้โหโหโห สวยงามสวยงาม สวยงามแท้ๆ แก้วมังกรกำลังออกดอกอยู่ ดอกสวยเลยเนี่ยมันออกดอก
สองสามปีมาเบิ่งโลด
ครับ
คิดว่า
มาแน่นอนมาแน่นอน อืม มื้อนี้วันอาทิตย์ก็เลย ออกเที่ยว <laughs> ว่าสิมาหลายเที่ยวเราบ่ได้มาจักเที่ย เออบ่ได้โทรมาบอกบ่ได้อิหยังดอก มากะจู่โจมเลย <laughs> เพี่อำเจ้าเบิ่ง
เออเห็นแล้ว
โอ้มันคือยังอ่อนซ้อนแท้ อันนี้หมอนทองบ่
อย่าอยู่ไกลกันไร
ยายยอมอันนี้มันมันมันหมอนทองบ่นี่
แม่น
อือหือปีปีแรกเลยเนี่ย ครับ ปีแรกตอนนี้คือเขาออก
คือเขานอกฤดู
อืม
ตอนตอนเขาออกมันบ่ออก
ตอนเขาออกบ่ออกแต่มาออกนอกฤดูนี่ลายตรงนี้ละอย่าจับอย่าจับ
จับจับจับลูก จับไม่ได้
จับไม่ได้
อืมของต้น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 ใหญ่ๆตา
แพงจะตายเนี่ยทุเรียนรู้ไหมยังอ่อนอยู่
ต้นไหนใหญ่ๆห้ามจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเอามาถุงมาใส่
มาเบิ่งอัน เบิ่งบ่อเลี้ยงปลาอันนี้ปลาอีหยังเนี่ย
เลี้ยงปลาแต่งามไว้แต่เด็ก
ฮะ ปลาสวยงามติมีอีหยังได้เนี่ย
พ่อได้เป็นจุด
ที่จุ่มน้ำได้เหรอ
เตือนนะ
คือเอา
มุดได้กันนะถึงแน่นอนเลย
ปูมันจำน้ำได้เหรอ
คืออันเป็นบ่อน้ำบ่อน้ำไว้เลี้ยงปลาสวยงามครับพี่น้อง ไว้เลี้ยงปลาสวยงามแต่ยังบ่ทัน
เรียกใครอย่าง
มีปลาอะไรยังเนี่ย มีอะไรยัง
นี่เราสบายแล้วนี่มันติดคอยกินยาแล้ว
อ๋อยังบ่ทันขึ้นเที่ย น้ำมันยังขุ่นไปเนาะคือบ่เห็นโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะ ผมตอนนี้ผมอ่อนซ้อนอันอันนี้ล่ะ เนี่ยอ่อนซ้อนอันนี้เนี่ย อ่อนซ้อนหลาย เออ
เมื่อเป็นบางไงได้ที่เราสูงๆกัน
เออทั้งเทิงกับพ่อทั้งเทิงแม่
คาด
เต็มไปหมด
คาดว่าต้นนี้น่าจะประมาณยี่สิบหน่วย
อืม ครับ
ปู่กล้องของปู่มันจำน้ำได้เหรอ
อืม โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้อง
ปีใหม่เราจะได้เก็บพอดีปีปีไป
เออ
สองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
ไล่ไปปีใหม่นะเพราะว่ามันบ่มีเด้นอกฤดูเด้
แม่น อืม
ปู่ทำไมกล้องปู่ไม่เป็น
ครับพี่น้องไปเบิ้งพี่น้อง ไปเบิ้งอีหยังเนาะ
แก้มังกร
ยายยอมสิพาไปเบิ้งอีหยังเนาะ
นี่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 ยายอ่ำยายอ่ำต้นมันน่ะ ต้องเฮ็ดได้ไรแต่ฉันเอาเสียมมาให้เนี่ยเนี่ยต้นมันน่ะ
โอ้ เขาเอิ้นว่าเกล็ดมังกรบ่
บ่เกล็ดดินไง
เก็ดลิน
เกล็ดลินอ๋อ
แม่นต้นไม้มงคล ถ้าเป็นดอกเมื่อไหร่ถือเลขเนี่ยถือเลขทุกงวด
เกล็ดลินเกล็ดลิน อันนี้ก็บ่แม่นติเนี่ยเนี่ย
บ่แม่นนี่นี่นี่ต้นมันนี่นี่
อ๋อนี่ต้นมัน
เดี๋ยวยายอ่ำจะไปเอาเสียมมาให้
โอ้เขาเอิ้นว่าเกล็ดลิน
หาเสียมมาอันให้ยายอ่ำเอานี่นะ
เบิ้งเบิ้งต้นเบิ้งต้นครับพี่น้อง
มัน
ครับ
ฮะ
สวยดี
เออ
จะไปหาเสียมก่อน
เป็นไม้ไม้มงคลครับพี่น้อง เป็นไม้มงคล ออกดอกออกดอกบ่เนี่ย
ออกยามใดเราซื้อเลขยามนั่นน่ะ
อ๋อถ้าว่าออกยามใดถือเลขยามนั้นวะติ โอ้น่าสนต้นน่ะ เป็นตาเอาไปปลูกทำแท้
ปู่แม่ไปปลูก
โอ้โห
มีเบี้ยเดียว
หืม
มีเบี้ย
โอ้ได้เบี้ยเดียวก็พอแล้ว อืม สวยงามสวยงาม เออสวยงามมาก เขาเรียกว่าต้นเกล็ดลิน
ต้องเก็บเรียนใช่ไหมต้องเก็บ
เกล็ดลินภาษาอีสานเขาเอิ้นเกล็ดลินภาษาไทยเขาเอิ้นเขาเอิ้นลินหรือนิ่ม เกล็ดนิ่ม <laughs> เขาเรียกว่าเกล็ดนิ่มไม่ใช่เกล็ดลิน ลินมันมัน
ติดดิน
เออเกล็ดลินมันภาษาภาษาลาว เออ
เจนนี่
อืม เนี่ยได้ต้นแล้วเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเนี่ย
คือโชคดีเต็มมีต้นเดียวพอดี
นี่ต้นเดียวเขารอไหมเออ ได้ของฝากแล้วพี่น้อง โอ้ยได้ได้เบี้ยน้อยครับพี่น้องนี่เบี้ยเกล็ดลินครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปปลูก เป็นไม้พืชมงคล อืม พูดอ่ะ แนว
ย่ามันเป็นอะไร
เนี่ยเราเอิ้นผู้ใดมัน
โอ้มีแต่แนว อันนี้ต้นอีหยังเนาะบัดนี้ ต้นจำปาจำปีบ่ ฮะ
หญ้าบ่ทันได้เกิดหรอกมีแต่น้ำ
อันนี้มันต้นอีหยังเนาะ ต้นจำปาจำปีบ่
เจ๊ยอมมีต้นหนึ่งก็ดีเลย จังหวะอันหยอมีหายาก
เออ อันนี้มันน้อยหน่าตัวเนี่ย น้อยหน่าอีหยังเนาะบ่ได้เห็นหน่วยมัน เออ พอดีว่าเห็นหน่วย ถ้าบ่เห็นหน่วยบ่ฮู้เด้เนี่ยว่าต้นน้อยหน่า ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าบักเขียบ <laughs> เอิ้นบักเขียบ ผู้นั้นมีแต่พันธุ์ดีๆอันนี้คือพันธุ์ พันธุ์บ้านๆต้นเนี่ยอันนี้รู้อยู่อันนี้พันธุ์บ้านๆแต่ต้นเนี่ยมันบ่เป็นพันธุ์บ้านเดี๋ยวนี้ เออเออว่าพันธุ์ปากช่องพุ่นน่ะเบิ่งหน่วยมัน เพี้ยหน่วยมันเพี้ย ครับพี่น้องเห็นบ่หน่วยมัน อืม งามงาม พอดีว่าเอ่อพอดีว่าทั้งพ่อใหญ่เชิญว่าสิไป อ่า มอหินขาว ครับ ว่าสิไปมอหินขาวก็เลยว่า เอ่อยังบ่ถึงเที่ยเลยแวะ หาคนหูจักกันครับพี่น้อง อย่าไปกดอย่าไปกด
มวย
เอ่ออันนี้ก็เป็นกระถาง เอ่อ เลี้ยงป่าปลูกต้นไม้สวยงามครับพี่น้อง
ปลา ดูปลาเนี่ย
อืม
ปลาทำไมมันไม่เห็นปลา
เออ
มันบ่ค่อยเกิดเบี้ยมันน่ะ
เลยอ่ะ
ว่ามันคือดวงดีแท้ เออ
อันนี้ผักอันนั้นใหญ่เนี่ยผัก
ผักแป้น
ผักแป้นใหญ่
อืม
กินกับผัดไทยนะ
อืมอืม
ต้นพ่อใหญ่เพชรด้วยมาตัดเอาเนี่ยมันโป่งเนี่ยพ่อใหญ่เพชรได้นี้น่ะ
อ๋อ
เพชรตัดผมน่ะ
อ่า
ท่วมมันกะละมังอยู่ตัดไปขั้นได้กะละมังนึงมาแบ่งกันกินน่ะ
อ๋อ
เมื่อใดอันผักแป้นเนี่ยกูจะขึ้นมาอีกกัน
ดินมันดีเนาะอากาศก็ดีเนาะแถวเนี่ย
รองเท้าหนูเปียก
จากไม่
ไม่อยู่ได้จักปีแล้วเนี่ย
โอ้ยประมาณสิบปีสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
จ้ะแต่ตอนมาอยู่ตอนมาอยู่แท้ๆน่ะคือที่ประมาณแปดปีนี่แหละเพราะว่าเขาซื้อไว้โดนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนที่เจ้าเลี้ยงต้นน้ำอยู่พุ่นหั่น
ซื้อไว้ซื้อๆยายอ่ำหก
ยังบ่ทันเฮ็ดเนาะ
แมนมันเป็นป่าอยู่ซื้อไว้แต่ว่าบ่ทันได้มาบูรณะหยังดอกซื้อถิ่มไว้อยู่
อืม อืม
อืม
แต่นี่มองนี่รอดเข้ามาเอาเด้อเนี่ยมันถมเบิดมันแม่นหน่อยมื้อนั่นน่ะ
อ๋อ
มันที่เป็นเป็นอ่ะเป็นท่อร่องท่อจ้ะ
อ๋อตรงนี้มันมีถมอยู่ป่ะติ
ข้างหั่นแม่นบ่
จ้านี่ถมเบิดเด้อเนี่ย
คือข้างหั่นแม่นบ่
ทางไหน
ที่ป่าหกน่ะ
อันนี้ของเขาด้วยของเจ้าของไปนี่สามไร่เนี่ย
อ๋ออันมันมัน หน้ามันแคบอยู่ตรงนี้วะติ
นี่ นี่นี่ของเขาเครื่องเครื่องหกหกเนี่ยของเขาฮอดเนี่ย
อ๋อ
ของเขาฮอดเนี่ย
ของเขาไป
หลังจากนั้นของเขาเบิดจ้า
ของเขาย่างไปฮอดไปฮอดตรงนี้
เนี่ยเนี่ยฮอดฮอดเจ้ามังกรเนี่ย
อ๋อ
หลังจากนั้นของเขาเบิด
อะไรอ่ะ
อันนี้ที่จักงานเนี่ย
ที่ทั้งเบิดสี่ไร่
บ่ว่าอีตรงนี้ไหม
งานเดียว
เอางานเดียวคือไงแท้
ไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งก็ได้งานเดียว
อ๋อไร่หนึ่ง
จ้ะ
โอ้ไปพุ่นของเจ้าแทรกเข้าไปพุ่นดิ
ไร่หนึ่ง แมน แมนคือของเขาฮอดนี่ละของสันก็ไปพุ่นเลยยาวเลย
เออ
ของเขาเขาเขาบ่ได้ปลูกอิหยังดอกแค่เขามันบ่ค่อยสบายเลย ตะกี้สันสวนหมู่มาซื้อดอกยามสันบ่มีเงินพอเนาะสวนผู้ใดผู้ใดก็บ่มาเนี่ยให้เพิ่นมาเอา
อืม
พวกครูเดี๋ยวนี้เสียดายหลายเสียดายหลายเนี่ยเห็นเขามาซื้อไว้บัดนี้เขาจะขายล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ <laughs> เนี่ย
แม่น
เออหือ
เขาจะขายล้านหนึ่ง
แพงกว่าอยู่อันทางล่างพุ่น <laughs> อืมแม่นแท้ๆแล้วที่แปลงนี้มันเป็นที่อ่าใบอีหยังก็
แม่นขายที่ทางล่างมาบ่พอถึงดงจ้ะ จ้าขายที่ทางล่าง บ่ท้อหา
บ่ท่อหา
แม่น
ขนาดใบบ่ท่อหาดิเนี่ย
มาที่นี่อันนี้ของสปกเนี่ยมันมันมันที่ปนกันเลยเลย
อืมอืมอืม
อันนี้มันตกหล่น
อืม
อันนี้ของเป็นสปก
เดี๋ยวเขาก็เปิดเพราะว่าอำเภอมันลงนี่ปั๊บนี่เปิดแล้วเนี่ย
จ้า แม่น ที่อ่ำมาหาซื้อที่ไว้สัมพังบ่แพงแพง
อืม
อืม
แต่คันเป็นอำเภอเจริญเป็นตลาดเป็นโลตัสเป็นอย่างมาแล้วไปอีกใหม่ๆเด้
แม่นถ้าเป็นอำเภอปั๊บมันสิเป็น
อ่า อืมเป็น
อันนั้นอันนี้ขึ้นมาอีกดิ
จ้ามันจะเป็นใหม่ๆไปเลยเด้
ครับ
อันนี้กระเจียว โอ้ดอกมันเข้าไปแล้ว
เอาอันนี้กระเจียวเนี่ยคืองามแท้
กระเจียวกระเจียวอันนั้นไหมกระเจียวกระเจีย้วนา
โอ
สวยจัง
เฮาไหม
เออสวย
เจียวกระเจียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่ถ่ายรูปให้
จับไม่ได้
จับไม่ได้
ปู่ถ่ายรูปให้
จะเป็นเว้าเป็นเนาะ
เอายิ้ม เอาเปิดเปิด เปิดอันนั้นด้วย
อันคนแต่กี่ตีคนที่จะว่าเขาด่า
เออสวย
เออนี่ล่ะ
นั่น
แต่ไหนก็ได้ขึ้นมา
เอาเขา โคสูเอาไปบ่ไหวติ
ที่
อืม
อืม
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็
นี่เพิ่นเก็บนะถ้าเพิ่นบ่เก็บโอ้เบิ่งบ่ได้แดงที่ครึ่ง
ก่อนที่ถึง เอ่อ มอหินขาวเลยแวะหา
ก็ขึ้นไม่เรื่อยเนาะ
อ่า คนหักคนหูจักกันเนาะ
มันมันมันเป็นหาหกงวดไปเลยเนี่ย
อยู่ อ่าระหว่างทางอยู่เทิง
เป็น
อ่าเทิงดงเคิ้นว่าท่าบักไฟ
แม่นเป็น เป็นแล้วก็เป็นอีก
อยู่เลาะๆเขื่อนลำปะทาวนะครับพี่น้อง
เก็บแล้วก็เป็นอีก
พู้นน่ะเขื่อนเขื่อนลำปะทาวที่เห็นอยู่พู้นน่ะ
วันนี้เก็บไปส่งเขานะคนน้อยเก็บมันเก็บไปส่งเขาก่อนเนี่ยบ่ได้เจ้า
เห็นเขาอยู่ทางพู้นน่ะ มันอยู่ต่ำเนาะที่เบิ่งบ่เห็นครับพี่น้อง ก็
วันนี้จะไปทางไหนกันน่ะไปห้อยเขาสิ
โอ้ย ดี เบิ่งแล้วสวย น่ามีเงินมาซื้อเนาะอยากมาซื้อถิ่มไว้ บ่แม่นถิ่มไว้หรอกซื้อมาเฮ็ดแท้ๆนี่แหล้ว
ซื้อมาอยู่แหละ
เต็มที่เลย มันมันน่าอยู่เนาะบรรยากาศมันน่าอยู่แท้ๆพี่น้อง
ถ้าลงไปทางล่างฮ้อนหลาย
อืม ครับ
ปั่นบ่เคยอยู่ยาม
ครับพี่น้องก็ขอฝากเนาะฝาก
ลงไปทางล่างได้ยินข่าวยายถีบ่
เอ่อ
เป็นหยัง
ให้กดติดตามพ่อใหญ่เชิญนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งอืมกดไลค์กดแชร์ ครับ ที่สำคัญคือกดกระดิ่งครับ กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืม อ่าเข้าไปเบิ่ง YouTube เอ่ออย่าข้ามเลยครับ อ่าอย่าข้ามโฆษณาเลยครับ เพราะว่าโฆษณาเนี่ยเฮ็ดให้มีกำลังใจ ครับ ให้พ่อใหญ่เชิญได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านกฎมาเรียบร้อย อ่าใหม่ๆเป็นช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆอีกต่อไปก็คงสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ พี่น้องจะเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับ ขอให้ทุกผู้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยทุกคนทุกคนนะครับเนาะสวัสดีครับ